ความเชื่อและศิลปะรวมกันเป็นที่นี่ ใครอยากได้สัมผัสบรรยากาศแห่งความเชื่อและศิลปะที่ไม่ซ้ำใครในงานคำชะโนดโลกครั้งแรกที่วังนาคินทร์จังหวัดอุดรธานีต้องไม่พลาด แพนเค้กเขมนิจดาราสาวไทยชาติไทยญี่ปุ่น ก็ไม่พลาดโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของงานยิ่งใหญ่นี้เธอร่วมรำถวายพญานาคด้วยความตั้งใจและศรัทธาที่แท้จริง และได้โพสต์ขอบคุณทีมงานที่ช่วยให้การรำถวายพญานาคครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างงดงาม แพนเค้กเขียนในแคปชั่นว่า และครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาที่คำชะโนดข้าเป็นบุญเหลือเกิน ได้มารำถวายองค์ปู่ย่าพญานาคด้วยพลังศรัทธาและความตั้งใจของพวกเราทุกคนขอบพระคุณอาจารย์สันติพิเชษชัยกุล และทีมจัดงานทุกท่าน ที่ให้โอกาสแพนและครอบครัวได้มาในวันนี้ข้าขอบคุณพลังทีมเวิร์คค่า แต่ที่น่าสนใจคืองานคำชะโนดโลกครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการรำถวายพญานาคเท่านั้น แต่ยังมีกิจกรรมหลากหลายที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณขบวนแห่พญานาคใหญ่ยาวที่สุด ในโลกพิธีบวงสรวงใหญ่ และการรำบวงสรวง ห้า วัน ห้า คืน การแสดงแสงสีเสียงสุดตระการตาการจัดเลี้ยง กินผาแหลง อาหารพื้นถิ่นอีสาน และการออกร้านส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน คุณคิดว่าเหตุการณ์ทางวัฒนธรรมแบบนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อชุมชน และประเทศของเรา มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ งานคำชะโนดโลกครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วังนาคินทร์ คำชะโนด จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นแหล่งมรดกธรรมชาติ และความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพียงแห่งเดียวในโลกงานนี้จัดขึ้น เพื่อร่วมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชน และนักท่องเที่ยวรวมถึงส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนในท้องถิ่น และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาดนางรำและศิลปินที่ร่วมพิธีบวงสรวงแต่ละวันมีดังนี้ แปด ตุลาคม หกแปด แพนเค้กต้าเหนิงริต้า เก้า ตุลาคม หกแปด คริสติน่า เรนนี่ สิบ ตุลาคม หกแปด ธิดาผ้าหมี่ขิด สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด อันดาลูกแก้ว คุณปุ้ยปานิสรา สิบสอง ตุลาคม หกแปด นางงามทูตวัฒนธรรมอาเซียน ริต้า คุณบีบี อินฟลูจีน คุณน้ำใจ ที่ปรึกษากรรมาธิการการท่องเที่ยวรัฐสภา คุณมีแผนไปเที่ยวงานคำชะโนดโลกครั้งนี้หรือไม่ ถ้าใช่อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณกับเราในส่วนความคิดเห็นนะคะ